ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ยังเหรอไม่รู้อ่ะ
แล้วขึ้นยังเข้าเลยไหม
ต้องลอง
แล้วก็เข้าร้องลองลอง
แล้วก็ช้าแล้วเนี่ยแนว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 ปะ
แล้วตอนร้องอ่ะ
ลองลองเลยลองเลย
ก็คือเล่นแบบเนี้ย
เฮ้ย ใช่เล่นอย่างนี้แหละ
เหรอ ร้องตั้งแต่ท่อนนี้ใช่ไหม
ใช่
ก็ก็ขึ้นปุ๊บก็เข้าร้องเลยใช่ไหมเอ้ยเดิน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 
one two three
ทำแบบนั้นเรามาดูเข้าดีทำอย่างนี้แล้วมาดูใช่ดีทำแบบนี้แล้วมาดูได้ดีคู่คู่นะ เฮ้ยทำแบบนั้นแล้วมาดูไม่ดีทำแบบนั้นแล้วมาดูไม่ดีดูที่หน้ามองกูตรงนี้ดูคู่คู่นะ วายวายวายจะไม่ได้ วายวายวายคนไม่ใช่วาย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 ทำไมดูไม่วายวายวาย ไม่มีหยุดเหรอ ไม่มีหยุดเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
มันต้องหยุดไม่เหรอแล้วก็จ้าเอ๋ตัวเอง
เฮ้ยมันท่อนหลังแล้ว
เอาท่อนหลังเหรอ
เออ
ท่อนหลังตอนไหนวะ
ไปรอบสองรอบแล้ว
แล้วท่อนนี้ก็คือมีไหลไปตลอดอย่างเงี้ยเหรอ
เออไหลไปตลอดก่อนแล้วค่อยกลับ
งี้งี้งี้แสดงว่าท่อนนี้ไหลไปก่อนแล้วก็จะมี breakdown
ก็เป็นเหมือนเดิมก็เริ่มเริ่มเหมือนเริ่มใหม่อีกรอบหนึ่งอะ ลูปอะ
อันนั้นอันนั้นลงอันท่อนสองหยุดใช่ไหม
A
อ่าโอเคโอเคต่อเอาใหม่เอาใหม่
A B C A B C อะ
อ่าอ่าอ่า
ใช่ปะวะน่าใช่นะ
นึกว่าจะใส่ตั้งแต่แรกเลย
ยังยังยังเว้ย
ใส่ตอนหลังตอนหลัง
ไปเล่นเยอะดิพวกเนี้ย
โอเคโอเคโอเค
เล่นเล่นเล่นเยอะแล้วเฝือ
เดี๋ยวไม่หนุกเดี๋ยวไม่หนุก
เออ
อะไร
แต่น้องไม่เอานะชื่อเบิ้มก็ไม่เอาผมน้องไม่เอาน้องไม่เอาน้องไม่เอา
น่ารักอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา ไม่ใช่ Hot Wave Music Award
ผมผมผมปองครับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอา ไม่เอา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 
ผมบูม
ไม่เอาไม่เอา
น่ารักดีออก
ไม่เอาไม่เอา ไอ้
ลองลองลองมา
อ่ะ
One two three
ทำแบบนั้นแล้วมาดูเข้าทีทำแบบนี้แล้วมาดูใช่ดีทำแบบนี้แล้วมันก็โอ้ดูคูคูนะ เฮ้ยทำแบบนั้นแล้วมาดูไม่ดีทำแบบนั้นแล้วมาดูไม่ดีดูที่นักมองกูตรงนี้ดู วายวายวายทำไมไม่ใช่วาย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 คนดูใช่วาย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 ทำไมดู วายวายวาย ทำแบบนั้นแล้วมันดูเท่านี้ทำแบบนี้แล้วมันดูเท่ดีทำแบบนี้แล้วมันคงไม่ดูคูคูระวัง เฮ้ยทำแบบนั้นแล้วมันคงไม่ดีทำแบบนั้นแล้วมันดูไม่ดีดูแบบนี้ดูแบบนี้คูคูคู วายวายวายแล้วมันไม่ใช่ไหม วายวายวายดูไม่คูใช่ไหม วายวายวายทำไมดูไม่วายวายวาย
ผมว่าเพลงนั้นต้องโซโล่แล้วโทรมาโซโล่แล้วมันแบบโซโล่แบบเนี้ย
ต้องโซโล่แล้วใช่ไหม
โซโล่แบบอูดอะ
อูด
แบบช้าเราแบบโซโล่อ่ะ เฮ้ยกูว่ามันเร็วไปว่ะ
เร็วไปสำหรับโซโล่
ไม่เนี่ยเพลงมันเร็วกว่าที่ฟังฟังกำลังดี
อ๋อ
ป่ะ มุมเปิดได้ป่ะ
ก็อาจจะใช่
ไหนลอง humming หน่อยดิ
เออเจอเจอ เจอ มัน
อ่ะทำไมไม่ทำไมเสียงไม่ดัง
อ้าว
นี่ก็เร็วอ่ะก็ก็ประมาณนี้
ก็เท่าเดิมเลย
ก็เร็ว
มันรู้สึกมันเร็วเร็วอ่ะ
พี่เหนื่อยเฉย
ไหนลองเปิดท่อนฮุกทีดิ ท่อนฮุกอ่ะ เออ
ยากจังไม่น่าตี เออเท่านี้แหละเท่ากันเลย
อ๋อโอเค
อ่ะมามามาใหม่ใหม่ใหม่ มันเหมือนมันรีบไปว่ะทำไมมันดูรีบวะเดี๋ยวก่อนนะ แล้วเราทำไงดีวะ
จริงๆอ่ะท่อน พอมันนี่เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะ breakdown จะเร็วไว้ป่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ๆปองปองขอท่อนฮุกอีกทีนี้ปองเได้ไง
ตื้อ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 
ไหนก็ได้
Rage Against the Machine ตื้อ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 
เออคล้าย
เอาเถอะ
ๆเอ้ยได้นะพี่
อืม
ลองดิ
ก็ได้นะสลับถ้ามัน
กับชอบท่อนเดียตอนที่ Y Y Y
อืม
ตอนนั้นก็ดี
วายวายวายเท่าไหร่วะ
ที่จะ
ที่ที่นะ ที่แมนซูเนียนะ
ที่พี่เล่นอ่ะ
อ๋อคราวที่แล้วเขาเล่นอย่างนี้นะ
เออดีละชอบ
มันมันมีท่อน breakdown ด้วยนะท่อนช้า
ทำเพิ่มเหรอ
ไม่มันมันมันมีอยู่แล้วครั้งที่แล้วที่เล่น
เออดีดีพี่ปูดี
มันมี breakdown ด้วยนะ
ลองดูเดี๋ยวลองดู เบรกดาวท่อน
แบบช้าตึง
มีมีมันมีช้า
รู้สึกใช่ใช่
ตึงตึงตึง
นิดนึง
ใช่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 
ตึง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  เออว้า ตึงตึงตึงเตอะเตอะเตอะว้าแล้วก็เข้าท่อนช้าที่แบบแนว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 
อ่ะเอาใหม่ใหม่ใหม่ ตรงไหนนะ
เล่นเล่นไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเรียงท่อนใหม่แล้วกันว่าจะเอาท่อนไหน
เอาหลักท่อนฮุกไว้เอาให้จบก่อน
เออ
One two three four.
ทำแบบนั้นแล้วมาดูเขาดีทำแบบนี้แล้วมาดูเท่ดีทำแบบนี้แล้วมาดูกูกูกูระวัง เฮ้ยทำแบบนั้นแล้วมาดูไม่ดีทำแบบนั้นแล้วมาดูไม่ดีดูที่หนังบอกกูดูอีดูกูกูกู วายวายวายทำไมถึงใจร้ายวายวายวายทำไมถึงใจร้ายวายวายวายทำไมดูมันวาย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  ทำแบบนั้นแล้วมาดูเขาทีดีแบบนี้แล้วมาดูเท่ดีทำแบบนี้แล้วมาดูกูกูระวัง เฮ้ยทำแบบนั้นแล้วมาดูไม่ดีทำแบบนั้นแล้วมาดูไม่ดีดูที่หนังบอกกูดูอีดูกูกูกูนะ วายวายวายทำไมไม่ใจวาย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 ทำไมถึงใจวาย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 ทำไมไม่ใจวายวายวายวา Breakdown breakdown เปล่า
ได้เอาเลย เอาเลยนี่แหละอย่างนี้แหละ breakdown
แล้วก็ breakdown เนี้ยตรงเนี้ย
อ่า
เราต้องเล่นยังไงวะดาวก็เล่นเหมือนเดิมแต่ว่า
แล้วก็
กูว่ามันคือคอร์ดมันคือคอร์ดตอนเบรกทีแรกคอร์ดอูดตอนแรกอ่ะมึงเล่นแบบนั้นนะ ไม่ใช่
เออเปิดในเนี้ยมี
เราลองเปิดสิ มีแต่ตรงผม
มีเหรอ
ในเนี้ยมี
มีมีมี
อันนี้คือ reference อ่ะไอ้นั่นน่ะไอ้ system นั่นแหละ เอา
ก็ใช่
มันเป็น
ไปเลย
มันเป็น
เลียนแบบไปเลย
กับ Rage Against the Machine
เออเออมันมันได้มันมันมันต้องเป็นอย่างนั้นแล้วมันมาแบบเนี้ย
แล้วคือถ้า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  riff เนี่ย อันเนี้ย เอาไม่เลย Limp Bizkit เลยแต่ถ้าแบบ อันเนี้ย Rage Against the Machine Breakdown อยู่ไหนวะ
อันนี้ของทั้งหมดเลย ไม่ได้
เดี๋ยวนะมันจะมี มันก่อนหน้าเนี้ย รอบสอง
ตอนเป็นคนเปิด
เกือบเกือบเกือบจบเลยพี่บูม
อันนี้มันท่อนหลังแล้ว
ท่อนท่อนหลังท่อนหลังนี้มันมาจากหลังกว่านี้อีก
อ๋อเหรอ ทำไมเสียงมันก้องกลับมา อ๋อใส่เอฟเฟกต์ อันนี้มันท่อนเล่นสนุกแล้วท่อนหลังอ่ะ
เออมันมีหลังอีกเลยเนี่ยเออหลังจะจบวันเนี้ย
เออเออ
หลังสุดเลย
นี่แหละ เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
เก็บกดไหมเนี่ยเราเราเก็บกดไหมเนี่ย นี่ไง
เออ
อ๋อ
เออ
ไม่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  พี่จริงๆถ้าพูดถึงแล้วอ่ะเมื่อกี้ breakdown แบบอูดอ่ะยาวๆอ่ะมีเป็นเนื้อร้องหน่อยก็ดีนะ เออเป็นเมโลดี้หน่อย
อันนี้เหรอ
เออ
ได้ได้ได้
ไอ้เมื่อกี้ใช่ไหมเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เรา
ใช่ใช่ละ
ซัดแล้วเตอเดอเดอเดอ ก็เป็นร้องอ่ะ เออแบบว่าเมโลดี้เป็นแบบเออนั่นแหละแขกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 เดี๋ยวค่อยไปคิดมาเติมแต่เอาอย่างนี้ก่อน
ค่อยไปคิด เออแต่ว่า เอาอย่างนี้ก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาเป็น
เออ
แล้วก็โซโล่หน่อย
แล้วแล้วแล้วมันก็จะมีอาหรับแบบ แบบนิวนิวนิว
อ่าอ่าอ่า
นิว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 ไง
เออ
นี้ก็เริ่ม breakdown ตรงนี้ก่อน
อ๋อนี่ไงก็ลองจะโซโล่เปล่าอะไรเงี้ย
ไอ้ติวนิวเดี๋ยวมันมีโซโล่อีกไง
ได้
หลังจากเนี้ย
ตอนนี้ยังไม่มีตอนนี้ยังไม่ได้คิด
เออนั่นแหละ
แต่หมายถึงว่าเราเราเราจะใส่ท่อนหยุดใช่ไหมคือตอนนี้เรามีท่อนอย่างนี้คือมีท่อนอ่า intro แล้วก็ท่อน verse แล้วก็เดวเดวเดวแล้วก็เป็นท่อน
อ่า อ่า
hook
อ่า
แล้วก็กลับมาท่อน verse ใหม่แล้วก็เดวเดวเดวใหม่แล้วก็ท่อน
ก้อนหลักใช่
hook ทีนี้จะ hook รอบที่สองเนี่ยจะเป็น hook แบบที่มีจังหวะหยุด
จะเอ๋ตัวเอง
เอ้ยไม่ยังไม่ต้องเดี๋ยว
ยังไม่มีงี้แสดงว่าฮุกมีสามรอบ
จะเดี๋ยว อ่าใช่ถูกต้องภูมิสามเราอย่างนี้เรียงเลยก็เป็นเป็น
อ่ะเขียนเขียนไว้บอร์ดพี่
เป็น A
A B A B C นะ
เป็น B เป็น C
A B C นะ
ครับ
แล้วก็ A B C A B C เสร็จแล้ว A B C อีก
ครับ
ค่อนพอ C เสร็จเข้า
แล้วเข้า breakdown
เข้า breakdown แบบ
แบบช้า
แบบมีเมโลดี้
แบบช้า
แบบมีเมโลดี้เสร็จ
breakdown ของพี่คือไม่ใช่ไม่ใช่จังหวะช้า
ตึง
ไม่ไม่ไม่ยังหวะไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหม โอเค
ใช้ใช้ breakdown breakdown เนี้ยใช้ท่อน B มาเป็น breakdown
อ่า
อ๋อ
ยาวๆไม่ใช่แค่สั้นๆแค่นั้นแล้วมี
อ่า
นิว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 
เมโลดี้ แม่ ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่ เอองงปะ
ไม่งงไม่งง
เอาท่อนเอาท่อน B
A B C A B C
ไปยัดเข้าไปแต่
อ่ะ
แล้วก็ B
ยาวหน่อย
อ่ะ B ยาว
B ยาว
A B C A B C B ยาว
B ยาว
B ยาว
B ยาวเสร็จจะ โซโล่ไหม
C C
เนี่ยมันมีจริงๆจริงๆไอ้
โซโล่ได้
B ยาวเนี่ยมันจะมีท่อนอาหรับที่
ก็ก็ท่อนอาหรับนี่แหละก็ B อ่ะ
ก็อันนี้แหละก็ท่อนนี้แหละ
B ยาวไงคืออาหรับเลย
อันนี้มีเมโลดี้ร้องแล้ว
ใช่ใช่
อ้าวดีเลยดีเลยลองดู
อ่าลองดูลองดู
มีแล้วเหรอ
มีแล้วแต่ว่ามันตามอยู่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองลองเล่นดูก่อน
อ่าโอเคโอเคแล้วก็
แล้วเดี๋ยวค่อยปรับ
งั้นเริ่มไป B ยาวนี่เลยไหม
อ่าเอาเอาเอาใหม่งั้นไอ้เหี้ยงั้นเอาชุดสองเข้า
นี่แสดงว่า
B ยาว
โอเคเอา C C C รอบสองแล้วเข้า B ยาวถูกไหม
อ่า
โอเค
นี่แสดงว่า breakdown ที่ฟังเมื่อกี้จะไม่เอาแล้วใช่ไหมถูกป่ะ
เอาเอาอยู่อันหลังอันหลังจากนั้นอีก
ฟังเหรอ ยาวอะไรวะฟังดิเอาเอาอันนั้นคือหลังตอน
อันนั้นจะเรียกว่าอะไรดี
C เรียกว่า
จบไง
C ช้าแล้วกัน
เออ
C ช้า
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
จดหน่อยมีมั้ยมีปากกาปะ
เรียก D dog แล้วกันเป็น D dog
เออ
เออดีด็อกดีด็อก
ไปเลย
จบ
D dog ไปเลย C ช้า
one two R C แล้วก็เข้า
C
B ยาวนะฮะ
C
โอเค
one two three ไม่
ไม่ไม่ไม่แนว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 
เอาแบบเดิมเลย แนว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 
อ๋อโอเคเอาใหม่
เออ
กลับมาเข้านี้
บูมบูมอาจจะช่วยเป็นฐานให้หน่อย ต้องหาอาจจะหาแบบรูท
อันนี้ต้องผมว่าต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนแบบเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเมโลดี้
มันมีคอร์ดได้ไหมทำคอร์ดได้ไหมตรงเนี้ยให้ให้บูมอ่ะให้บูมเล่นเป็นหัวหัวเป็นเบสเป็นฐานให้อ่ะ
ตึง
แล้วเราก็ต้องโซโล่แล้วเดี๋ยว ดุมดุมบูมก็แค่ดุม
ตึง
ดุมดุมแล้วพี่ก็ร้องนี่ก็แตวแตว
ไม่
ปองปองปองไม่ต้องตึมเดี๋ยวพี่ตึมให้
อ่ะปองไม่ต้องเติมเลยปองรอแต่แต่โซโล่แนวแนว
โอเค ขอขอลองลองท่อนนี้ได้ไหมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่
อ่ะ
อันนี้
ไม่ได้
มันไหลไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย
มันไหลมันไหลมันไม่ใช่มันมันไม่ใช่มันไม่
วนก็ได้วนก็ได้ แนว
มันไม่ใช่
ไม่ใช่ท่อนโซโล่
เออ
ไม่ใช่มันไม่ใช่เสียง
ของ
ไม่ใช่เสียงอะไรละโอเค
แบบนั้นอ่ะมันไม่ใช่โนมันไม่ใช่ มันไม่ใช่สเกลแบบนั้นอ่ะเออมึงต้องไปหาว่ะที่กูบอกอ่ะ ว่ามันคือสเกลอะไรอ่ะ pentatonic แล้วมั้งกูว่านะ
มันเป็น harmonic minor
เออเออเออมันก็อยู่ในนั้นอ่ะกูก็ไม่รู้อ่ะ
อะลอง
เข้าเลยว่าดูที่
จงฟังฟังเลมอนฟมา ฟังฟังฟังจงฟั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 งจงดูดีจงให้มอนฟมา จงให้มอนฟมาจงฟังให้มอนฟมา จงฟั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 งจงดูดีฟังเลมอนฟมา ฟังเลมอนฟมาจงฟังเลมอนฟมา
อ่ะจะโซโล่ไหม จะเข้าโซโล่ไงวะ
จริงๆก็ถ้าท่อนนี้จบ
หรือจริงๆจะไม่โซโล่ก็ได้นะ
แล้วแล้วไปไหนต่ออ่ะ
ถ้าไม่โซโล่เหรอ
เตัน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 
ถ้าไม่โซโล่คือกลับมา C เลย
จริงๆโซโล่อะไรผมว่าก็มีมันจะได้ขั้นหน่อยไม่งั้น เอาแบบแค่นิดเดียวอ่ะ
ท่อนโซโล่ที่ที่พี่คิดไว้อะเล่นแบบที่เป็นคู่แบบแวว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 แล้วก็เบสก็แบบ เป็น background อยู่ข้างหลังให้ถึงข้างไป ไม่แบบ
นี่เหรอ
แบบกวนกวนตีนไปเลยเล่นแบบจังหวะตำแหน่งเดียวอะ
แล้ว แล้วแล้วกองก็ตีตึงโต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 
ใช่ ใช่ใช่สูงกว่านี้สูงกว่านี้สูงกว่านี้เอาสูงสูงเลย
กองเดือดไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ส่งๆเลย
ใช่
ติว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 
ไม่ใช่เล่นลองเล่นลองเล่นสูงสูงเลยแล้วเดี๋ยวพี่จะเล่นอย่างเงี้ย ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
ไม่ต้องเยอะเหรอ
เออ
เอาแต่เมื่อกี้ได้ใช่ไหม
เออเอาให้แบบเอาให้เมโลดี้มันกวนๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยน่ารำคาญสัตว์
อ่ะงั้นงั้นไอเดียผมนะไอเดียผมคือเมื่อกี้แหละ
ครับ
พี่ร้องเสร็จใช่ไหมแล้วปองก็โซโล่สวนเลยแต่นานา
แนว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 
นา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 อะไรก็ว่าไปใช่ไหม จบด้วย แล้วก็แบบ
อ๋อก็คือเอาตรงนั้นเป็นโซโล่ไปเลย
ใช่โซโล่ไปเลยโซโล่สวนกับพี่บอลมาเลยเนี่ย อ่าสมมติ
ฟังเลมอนฟมาฟัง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 จงฟังฟังเลมอนฟมาจงฟังเลมอน
อันนี้เข้าเข้าสี่แล้ว
อ๋อแล้วท่อน C แบบหยุด
อ่ะคือสมมุติช้า
C special
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
เออ
อ่า ดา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 
โอเค
งงไหม
ลองดูลองดู
ลอง
แล้ว
ลองดู
ดูลองดู
ก็เน้นตรงที่ตาดาดาเนี่ยเหมือนมึงอาจจะแบบนัดเราอาจจะ
เล่น ตื่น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 พร้อมกัน
อ่าเดือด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 ปึ๊บ
พร้อมกัน
แล้วเข้าร้อง ท่อนสี่แล้วเข้านั้นหยุดไอแหกปากนั้นตบ
เออ
หมายถึงว่าโอเคโอเคเอาลองดู
งงไหมงงไหม
เดี๋ยวนะพี่พี่บอมจะแบบว่าอย่างนี้ให้ก่อนอย่างนี้
ไม่งงลองดู
ใช่ก็คือมันต้องหยุดก่อนดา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 
ใช่ไหม พอพอ อย่างนี้แล้วก็ดื้อ
ตาลาลาลาแล้วก็โซโล่ปลื้มไปเลย
เดี๋ยวว่า ดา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  อ๋อ มันจะจบที่ยก
งั้นงั้นช่วยให้จังหวะหน่อยได้ไหมพี่ว่าแบบจะอยู่
อ่ะ
โอเคมา
เดี๋ยวลองดูก่อนนะเดี๋ยวลองเอาเราซ้อมซ้อมหยุดก่อนเพราะว่าเราต้องหยุดพร้อมกันแต่ว่า
อ่ะ
ปองก็แค่ โซโล่ไปไปเลยไม่ต้องสนรอแค่แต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 ่เราหยุดแต่ว่าบูมจะต้องมีแต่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 
ใช่ ผมต้องตามเออ
อ่าใช่
เออ
แต่ว่าบูมต้องหยุด หยุดพร้อมเราอ่า
ใช่ใช่ใช่
เอาเป็นท่อนช้า
โอเค
ลองดูวนไปเรื่อยก่อน one two three ใช่ไหมใช่ไหมประมาณนี้มันจะจบยกนะ เอาใหม่สี่รอบหยุดสี่รอบยกหยุด
เดี๋ยวนะมันมันเล่นเมื่อกี้แค่รอบเดียวใช่ไหมมันจะแบบ
เฮ้ย
พี่พี่พี่บอมลองให้จังหวะให้หน่อยเป็น
two three four เฮ้ย
เอ้ยอีกรอบหนึ่งป่ะ
ต้องอีกรอบ
อีกรอบหนึ่ง
เออเรื่องอีกรอบหนึ่งฮะ
อืม
อ่า
สาม สี่ เฮ้ย
สั่นแล้ว
โอเค
อ่าโอเคสามยก
โอเค
one two One two เข้าร้องแล้วเมื่อกี้
เข้าแล้ว เมื่อกี้ถือว่าโซโล่ไปแล้ว
มึงต้องโซโล่ตอนช้า
ไปหาจังหวะ
อ่า
อ๋อผมเข้าใจละผมเข้าใจละ
ไปหาจังหวะเอา
อ่า
อ๋อก็คือให้โซโล่ไปเลยไม่เป็นไร
ให้ให้เลื้อยๆ
โซโล่ไปเลย
ไม่เป็นไร
ตอนหลังอะไรเงี้ยอาจจะรอบที่สามหรือสี่
อ่า อ่าเอางี้พี่บอลพี่บอลร้องกี่รอบ
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละตอนแรก
ก็ลองตามเท่านี้แหละ
ท่อนเนี้ย ไม่พี่บอลร้องกี่รอบในเนื้อที่พี่
เมื่อกี้ลองจับแล้วมันก็เท่ากันอะประมาณสามรอบแล้วท่อนสุดท้ายมันก็จะจบตอนที่มึงหยุดพอดีด้วย
แต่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 พอดี
ไม่
เออแต่ได้พอดี
อ่า คือที่ผมหมายถึงนะคือพี่บอลร้องจบ
เออ
แล้วก็ ปอมก็โซโล่ซ้อนขึ้นมาไปเรื่อยๆ
อีก
อีกกี่ห้องก็แล้วแต่
อ๋อหมายถึงว่า
อันนี้อ่าปอมก็ไปคิดโซโล่มาก่อน
เดี๋ยวผมงงท่อนนิดนึงคือคือเมื่อกี้คือเมื่อกี้ผมต้องโซโล่เลยใช่ไหมตอนที่ตอนที่พี่
เดี๋ยว
ถูก
ตีช้า
ใช่
ขอลองหน่อยได้ไหม
one two
ตรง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 